น้องอะไรคะยิ้มหวานก่อนค่ะ แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา ลูกโดด สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่กูสู่คนจ้าจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ามามือนี้มาพร้อมกับขี้ดื้อน้องอะไรเนี่ย น้องอะไรคะยิ้มหวานก่อนค่ะคิดถึงแม่แม่ไหม <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินเนี่ยแซ่บๆจ้ะซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ๋านี่ พาด บ่ได้กินโดนเติบแล้วจ้ะมื้อนี้กลับมาจากอบรมนะจ๊ะเขาไปอบรมอยู่ขอนแก่นพี่น้อง หิวข้าวบักอย่างคักจ้ะมา จดๆนำกันกับสาวปลาจ้ะโอ้ย คำแรกแหกหมาน ซุปเองแซ่บเองแน่นี่พี่น้อง มา แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม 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 ลวกผักผักปังจ้ะอืม ผักปังนี่มันสิเป็นอย่างเห็นบ่พี่น้อง ลูกโดด กินเลยค่ะ ของของแม่แม่ก็มีอ่ะ บ่กินกับบ่แล้วพี่น้อง เออน้องคนพวกนี้ เขาก็ดีแท้ได้เนี่ยพี่น้อง ผักแพรวกับซุปหน่อไม้อืม สาวปลาไปอบรมประกันมาโอ้ย อัน กินข้าวกล่องเนาะจ้ะอยู่โรงแรมอยู่อันหม้องอบรม บ่บ่ส่วงอยากอยากหยังส่วงๆนี่พี่น้องแนวส่วง ป๊าดมันสุดเลยเด้พี่น้องถ้ากินผักแพรวกับ
ปวดเลย
ค่ะ กินผักแพรวกับซุปหน่อไม้ หน่อไม้ได้มาจากอุบลนี่พ่อกับอีแม่ไปหาให้ กับแม่นางต้องขอบพระคุณหลายๆจ้ะหา มาให้หลานสาวฝาก ลุกขึ้นกินลูก ของเพิ่นก็มีของเพิ่นก็ซุปหน่อไม้คือกัน กับแม่ลีตัวนี้ แม่ลีก็ซับหน่อไม้ ตัว หน่อซ้ำเป็นโหน่นี่ให้หน่อบักใหญ่ หน่อไม้ไผ่หวานที่เพิ่นเอิ้น ต้องขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะถ้าลูกหลานมาหาก็ มีแนวฝากแนวต้อนเนาะจ้ะอือ ส่วงสมใจ มื้ออื่นบ่แม่นมื้ออื่นไปอีกมื้อหนึ่งบ่แม่นสิได้ห่อซุปหน่อไม้ไปกินจ้ะ แต่ว่าคือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้อง เพราะว่า ตื่นสวย แต่อบรมเก้าโมงมื้อเช้ายังไปฮอดเก้าโมงครึ่ง คนสวย อืมผักปังเลยสะใจครับ
ปากหน่อย
อืม
ที่ปากหน่อย ที่ปากหน่อย
ผักนี่ก็ได้ เอายังเอามาคืน กินมันหลดที่ปากลูกนี่ แป๊บนึงไอ้เขา อย่าเล่นลูกอย่าเปิดอย่าเปิดมากินของตัวเองให้หมดเร็วเดี๋ยวแม่จะพา เอาลงไปล้าง มา กลับมาแล้วพี่น้อง ยายโทรมาหาหลาน อีแม่โทรมา พาหลานมาหาบัดหลานมากอะ น้ำตาซึมสิให้น้ำหลานขึ้นหอดหลานเสร็จแล้วเพิ่น <laughs> เผ็ดนะ
นอนนอน
หมดเลยเหรอ หึ ป้าพี่น้อง แม่ซุปให้เครื่องถ้วย เกลี้ยง สดอันในจานน้ำแม่ล่ะ เผ็ดล่ะเผ็ดล่ะ อืมน้ำนัวคักแซ่บ กินของลูกเนี่ย อืม บ้าเป็นของแซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บพออยากหมดที่ดิน อย่าหันมาเจ้าตอนนี้มันขึ้นมากินน้ำพุละจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้สปากะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินด้วยจ้า สวัสดีจ้า